สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็จะพาถักเสื้อตัวนี้กันนะคะ เป็นเสื้อลาย เรียบๆนะคะ แล้วก็ไม่มีแขนแบบนี้ใส่สบายๆเนาะ ก่อนที่เราจะไปถักเราจะไป ดูขนาดตัวเสื้อแล้วก็ไหมที่เราจะใช้กันนะคะ สำหรับขนาดตัวเสื้อคุณป้าจะวัด รอบตัว ด้านล่าง เพราะว่าเสื้อตัวนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปนะคะ รอบตัวด้านล่างนี้จะอยู่ประมาณที่ยี่สิบแปดนิ้ว แล้วก็รอบอกประมาณ ยี่สิบหกนิ้ว แล้วก็ รอบวงแขน อยู่ที่สิบนิ้วแล้วก็คอลึก ลึกแบบนี้นะคะ คอลึกสามนิ้วครึ่งแล้วก็ความกว้างแบบนี้ อยู่ที่ประมาณสี่นิ้ว ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงมือถักกันนะคะ สำหรับไหมที่เราจะใช้ถักคุณป้าจะใช้ไหมเบอร์ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ถ้าใช้ไหมเบอร์ยี่สิบก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์นี้นะคะที่คุณป้าถนัด ส่วนเข็มโครเชต์ใครจะใช้ถนัดแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการ ถักห่วง ถักห่วงเริ่มต้นอันแรก โซ่ห้า เราจะพันสองครั้ง อันนี้เท่ากับหนึ่งห่วง ห่วงต่อไปเราจะโซ่สี่ ได้สองห่วงแล้ว เราจะถัก ห่วงแบบนี้ไป ห้าสิบหกห่วงนะคะ พอเดี๋ยวเรามาครบห้าสิบหกห่วงแล้วเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปนะคะ พอเราถักครบห้าสิบหกห่วงเราจะเชื่อมติดกันให้เป็นวงกลม ระวังอย่าให้งานพลิกกลับด้านนะคะ เชื่อมต่อแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นต้นโซ่สาม เราจะถักลงในห่วงให้ได้สี่หลักนะคะ สี่หลักแบบนี้ห่วงแรกนี่เราจะนับทั้งโซ่ ห่วงต่อไปก็เช่นกัน ให้ได้สี่หลัก จะได้งานแบบนี้นะคะ ถักให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราครบแถวแล้ว เราจะมาถักแถวต่อไปกันนะคะ มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะจบแถวที่สอง เราจะนับช่วงลายแบบนี้นะคะ ให้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ นับให้ได้สามสิบเจ็ด ช่วงลายที่เราถักมาแบบนี้ นับหมดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะไม่ลงตัวหลักเขาจะเกินนะคะ พอได้สามสิบเจ็ดช่วงลาย เรานับหมดเลยนะคะ ลายแบบนี้ นับรวมกันไปเลย ตรงนี้เราก็ข้าม หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ เขาเกินไปนิดนึงหลักค่ะ ทำตามนี้เลยนะคะ เราจะถักแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้เราจะถักซ้ำที่เดิมใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เราจะถักหลักต่อหลักแบบนี้ โซ่สอง ซ้ำที่เดิม หลักต่อไปเราจะ ถัก แบบนี้นะคะ ข้ามสามหลักเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะมี สี่หลักเท่าเดิมนะ ช่วงลายต่อไปเราจะข้ามสามหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักเหมือนตัวนี้ โซ่สอง ถักลงที่เดิม แล้วก็มาถักหลักต่อไป ตรงนี้จะมีอยู่สามหลักไม่เป็นไรนะคะเราเชื่อมต่อเลย เขาจะได้ลงตัวแบบนี้เนาะ แล้วถ้าเรานับทั้งหมด ช่วงลายแบบนี้จะมีอยู่ยี่สิบนะคะ จะมีช่วงลายแบบนี้มียี่สิบแบบนี้มียี่สิบก็เท่ากับว่ามีอยู่สี่สิบ ตัวนะคะรอบตัวแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอยู่ยี่สิบก็เท่ากับว่ามีสี่สิบนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ลายเขาก็จะออกมาแบบนี้ มาดูแถวต่อไป เราก็จะถักเหมือนแถวที่สองนะคะ ถักเหมือนแถวนี้ เราจะถักลายแบบนี้ยาวๆไปเลยนะคะจนได้ความยาว ตามที่เราต้องการที่จะลดแขน ลายเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักลายแบบนี้ยาวๆไปเลยค่ะ ทั้งหมดให้เรานับแถวแรกไปด้วย ถักไปยี่สิบแถวเดี๋ยวเราจะมาลดแขนกันนะคะ จะเป็นลายเรียบๆง่ายๆนะคะ เราจะถักยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะจนกว่าจะได้ความยาวเท่าที่เราลดแขนนะคะ ค่ะตามนี้เลยค่ะ ค่ะพอเราถักได้ยี่สิบแถวหรือความยาวตามที่เราต้องการแล้วจะได้งานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูการ ที่จะลดแขนกันนะคะ เราจะแบ่งแบบนี้ อันนี้คือจะเป็น ตัวที่อยู่ตรงรักแร้ เราจะเริ่มต้นแบบนี้แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ตรงที่เราจบงานพอดีเราจะหาอะไรมามาร์กไว้นะคะใช้เข็มกลัดกลัดไว้ แล้วก็นับมาให้ได้ สิบเก้าช่วงลาย พอเรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะ เราจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า พอลายที่ยี่สิบก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ใต้รักแร้อีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะมาร์กไว้แบบนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นแล้วนะเริ่มเริ่มต้นลดตรงแขน เขาจะอยู่ตรงที่เราจบงานพอดีนะคะ เราจะทำการเลื่อนห่วง ถักตามนี้เลยค่ะ เลื่อนห่วงมาอยู่ตรงกลางช่วงลายนี้ ขึ้นต้นโซ่สาม ตรงนี้จะมีสองหลัก ถักไปช่วงลายต่อไปเลย ถักลายเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักแบบนี้มาจนถึงที่เราทำการมาร์กไว้ตรงนี้นะคะ พอถักมาถึงตรงนี้เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เราก็ถัก มาถึงอีกด้านหนึ่งที่เรามาร์กไว้นะคะ ตรงนี้ก็ถักเหมือนตอนที่เราเริ่ม ตรงตะกี้นะคะตรงเริ่ม ตรงนี้จะมีอยู่สองหลัก จากนั้นเราโซ่สาม เราจะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะทีนี้ พอโซ่สามข้ามมาลายนี้เลย ตรงนี้ก็มีสี่หลักเหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปก็ ลายเหมือนเดิมถัก ไปจนจบแถวเลย จะได้งานแบบนี้นะคะตรง ตรงที่เราจะทำการลด ถักจนมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน มาดูตอนจะจบแถวกันนะคะ การลดก็จะอยู่แถวที่ ที่ที่สองนะคะ ถักตามนี้เลยค่ะ หลักที่สี่เราจะรวบพร้อมกันนะคะ กับหลักสุดท้ายนี่ วิ จะรวบแบบนี้นะคะ จากนั้นโซ่สามพลิกงานกลับ ถักต่อไปเลยนะคะ เราก็จะอยู่ในแถวที่สามแล้ว เขาจะแตกต่างก็ตรงที่เราลดนะคะ ถักตามนี้เลยเนาะ จะลดไปขึ้นไปแบบนี้แถวนี้ตอนเริ่มต้นจะมีอยู่สี่หลัก จากนั้นก็ถักไปเหมือนเดิมเลย ลายเดิมนะคะ ถักไปจนจบแถวเลย ถ้าเราจะสังเกตก็ไม่ยากนะคะตอนจบแถวเราก็กลับมาดูตอนที่เราเริ่ม จะถักเหมือนกันหลักเขาจะเท่ากันนะคะทั้งตอนขึ้นต้นแล้วก็จบแถวนะคะ งานก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจบแถวแล้วมาเจอกันนะคะ อ่าแล้วก็มาถึงตอนจบแถวที่สามกัน สังเกตว่าหลักเขาก็จะลดลงนะคะ พอได้สามหลักแล้ว หลักที่สี่นะคะ จะอยู่ตรงนี้ จะได้งานแบบนี้แถวที่สาม ทีนี้มาดูแถวที่สี่ นี่เราจะถักตรงขึ้นไปเลย เขาจะมีสี่ดักเท่าเดิม การลดจะมีอยู่แค่สามแถว ตรงนี้จะตรงขึ้นไปนะคะ เสื้อจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่เราลดแขนแล้วก็การ ลดตรงช่วง ไหล่นะคะ เสื้อทรงนี้เนาะ ถักตามนี้เลยค่ะ มาดูการจบแถวที่สี่กัน ตรงนี้จะมีสี่หลักนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่ห้า เขาจะถักตรงขึ้นไปนะคะ เราจะไม่รวบพร้อมกันแล้วเนาะ เวลาสังเกต ให้สังเกตตรง ด้าน ด้านริมสุดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่เขาจะมีสี่หลักแบบนี้ ก็ยังจะเป็นลายเดิมนะคะ ถักแถวที่ห้าให้ครบแถวเลย ถักเหมือนตรงนี้เลย เดี๋ยวแถวที่หกเราจะมาทำการลดตรงช่วงคอกัน แล้วก็ถักขึ้นไหล่นะคะ ถักตามนี้เลยค่ะ ทีนี้มาดูเราจะ มาแบ่งตรงที่เราจะลด ตรงช่วงคอไหล่นะคะ ให้เรานับช่วงลายแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอถึงหกเราก็ทำมาร์กไว้ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ นับมาให้ได้หกลาย หกช่วงลาย มาร์กไว้แล้วเราก็จะมาถัก อันนี้จะให้ดูตัวอย่างที่ คุณป้าถักไว้ด้านหนึ่งนะคะ เราจะถักขึ้นมาแบบนี้เป็นการ ลดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไหล่ มาดูการถักเลยนะคะ เริ่มต้นจะเป็นแถวที่หกถ้านับจากฝั่งนี้นะคะ มาดูนะคะ เราจะเริ่ม ลดคอตั้งแต่แถวที่หก เรานับแบบนี้นะคะ ตอนที่เราลดช่วงแขนเราจะนับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอแถวที่หก เราจะเริ่มลดคอ เราจะ ดูแบบนี้นะคะ จะได้ จะได้จำได้เนาะ ก็ยังอยู่ลายเดิมนะคะ นี้ ตรงช่วงไหล่เรา ใต้รักแร้นะคะ ตรงนี้ ถักไปจนถึงที่เราทำการมาร์กไว้ ตรงนี้จะถักไวหน่อยนะคะ เพราะว่าก็เป็นลายเดิมนั่นแหละนะคะ ถ้าเรานับให้ดีตอนที่เราทำการมาร์กเราจะได้ไม่งงนะคะ จะได้มันต้องมานับตอนที่เราถัก วิธีการลดก็จะเหมือนตอนที่เราลดใต้รักแร้นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะถัก ตรงที่เรามาร์กไว้นี่สองหลัก อันนี้จะเป็นหนึ่งแถว เริ่ม ขึ้นแถวที่สองของการลดตรงคอนะคะ โซ่สาม สังเกตว่าก็จะลดเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงใต้รักแร้ขึ้นแขนหรือตรงคอนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแถวที่สองของการลด ตรงคอ ตรง ตรงนี้ก็ยังจะเป็นสี่หลักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นการลดแถวที่สอง จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า มาทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะคะ ถักมาถึงตรงช่วงคอตรงนี้นะคะ ตรงที่เราลด เดี๋ยวคุณป้าจะมาถึงตรงที่ลด คุณป้าก็จะถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ฝั่งนี้ที่ตรงรักแร้นี้เขาจะถักเหมือนกันเลยนะคะ จะมีอยู่สี่หลักตลอดเลย เหมือนฝั่งนี้นะคะ ก็เช่นกันเนาะ ค่ะ ให้เข้าใจตามนี้เนาะ ตรงที่ขึ้นตรงนี้คุณป้าจะไม่ทำให้ดูนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ อ่า มาถึงการลดในแถวที่สาม ตรงนี้เขาจะมีสี่หลักนะคะ เราจะรวบพร้อมกันให้ตัก ให้ตรงหลักสุดท้ายเลยนะคะ ที่เป็นโซ่แบบนี้ เขาจะเยื้องสวยแบบนี้นะคะ แถวที่สี่โซ่สาม พลิกงานกลับ ตรงนี้ก็จะมี สามหลัก แบบนี้ จากนั้นก็จะเป็นลายเดิม ถักมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เขาก็จะเยื้องเข้าไปแบบนี้ ค่ะ ถักตามนี้เลย เดี๋ยวพอมาถึงแถวตรงนี้จะทำให้ดูนะคะ เราก็มาอยู่ในแถวที่ห้าของการลดตรงช่วงคอนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีสองหลัก แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่หกโซ่สาม จะมีลดอยู่แค่นี้นะคะ จะได้งานแบบนี้ เราอยู่ในแถวที่เจ็ดแล้วนะคะ ถักตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะลดแค่แถวที่หก จากนั้นจะถักเหมือนกันเลยนะคะ เริ่มต้นโซ่สาม เราอยู่ในแถวที่แปดนะคะ แล้วก็ถักเหมือนแถวที่เจ็ด จะได้งานแบบนี้นะคะ แถวที่แปดที่เก้าที่สิบเราจะถักเหมือน สองแถวนี้เลยนะคะ ก็จะได้งาน แบบนี้พอเราถักเสร็จสิบแถวเราก็ตัด ไหมแบบนี้เลยนะคะ เรานับตั้งแต่ที่เราลดเลยนะคะ จะมีอยู่สิบแถว ลดขึ้นมาถึงแถวที่หก เจ็ดแปดเก้าสิบเราก็ ถักเหมือนกันจะได้งานแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่เราถักเสร็จเรียบร้อย ฝั่งนึงก็ถักเหมือนกัน แล้วก็กลับด้านมาถักอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการมาร์กไว้แล้วก็เริ่ม ตรงนี้เลยเหมือนฝั่งที่เราถักมานะคะ ก็ย้อนกลับไปดูนะคะ พอเดี๋ยวพอเราถักได้ ครบหมดแล้ว เราคงจะต้องไปเจอกันในคลิปที่สองนะคะ เราจะทำการเชื่อมแขนแล้วก็ถักลายริมรอบคอแล้วก็ ลายริมรอบชายเสื้อ นะคะ เราจะได้เสื้อมาประมาณนี้ คลิปที่สองก็จะเป็น นิดหน่อยนะคะเฉพาะช่วงนี้แต่ลายเขาน่ารักดีนะคะ แล้วก็ลายริมรอบชายเสื้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันในคลิปที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ